สวัสดีจ้ะ มากินข้าวกัน วันนี้ได้ ผัดกะเพราตับนะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่กุ้ง2ตัว ตับไก่ สีอาจจะไม่สดใสแต่รสชาติก็ อร่อยเรานะคะเพื่อนๆ กินกันเลยนะคะ ผัดตับแพ็คหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ กินคนเดียวลูกไม่กินด้วย ไม่มีไข่ดาว ขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาหารวันนี้ ขอพระเจ้าชำระให้เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขอบคุณที่ลูกมีกินมีใช้ ขอพระเจ้าทรงนำชีวิตลูกไปในทางที่ถูกต้อง และขอพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ ดีและเหมาะสม และขอพระเจ้าทรงให้เราทันเวลาอยู่เสมออวยพรพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามา ที่จะมีสันติสุขในพระองค์แล้วก็หาอะไรอร่อยๆกินแล้วเชื่อและไว้วางใจในการเลี้ยงดูของพระองค์อย่างไม่ขัดสนมอบและฝากคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระอันทรงฤทธิ์เดชขอพระเจ้าดูแลครอบครัวของลูกและขอความรอดให้กับครอบครัวของลูกด้วยเถิดอธิษฐานมอบและฝากกันและกันไว้ในพระอันทรงฤทธิ์เดชของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรตเอเมน เราไม่ใส่พริกน้ำปลานะคะเพื่อนๆเพราะว่ารสชาติเค็มพอดีแล้ว เผ็ดก็พอดีแล้วนะคะ ผัดก็ กินเม็ดพริกเอา ผัดก็ หวานหน่อยๆอร่อยนะคะเรากินรสนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเพราะว่ามันดำแล้วนะคะ แซ่บเพื่อนๆ น้องวพรก็กินปอเปี๊ยะไปแล้วนะเพื่อนๆ น้องกินอีกไหมลูกกินผัดกะเพราไหมลูก พริก9 เม็ด ปกติ เราก็ ผัดแล้วเราไม่ ผัดแบบไม่ได้ลวกนะคะ แต่อันนี้เราก็ลวกก่อนหน่อยๆ ตับย่างก็อร่อยนะเพื่อนๆ ไปเติมข้าวมาเหยาะน้ำปลานิดหน่อย จะรสชาติพอดีไงก็ต้องเหยาะน้ำปลาให้กลิ่นน้ำปลาได้กลิ่นน้ำปลา พอดีข้าวเพิ่งดีดเราก็เลยตักข้าวมาแค่ พอได้กินนะคะ แซ่บ ที่ร้านเราซื้อมันไม่มีกึ๋นไก่นะคะเพื่อนๆมันมีแต่ ตับแล้วก็ หัวใจ กึ๋นไก่ต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งร้านคนแขก ถั่วก็มีไม่ได้ใส่ เหยาะน้ำปลาไปนิดนึงจะได้กลิ่นน้ำปลานะคะกับข้าวสวยๆร้อนๆ <laughs> ถ้าอยู่บ้านเราก็จะขนใบกะเพราใส่เยอะๆ ใส่พอให้มีกลิ่น นะคะ ที่เหลือเราเอาไปตากแห้งเอาไว้มา ทำมื้อหลังอีกนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ดูข่าวเลยเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเมาท์มอย ส่วนเรื่องคดีน้องแตงโมก็ สักวันความจริงมันจะเปิดเผยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า ถ้าตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ เราก็ทำดีที่สุดแล้วเนาะ ถ้ามองในมุมมองคนที่แบบว่า ยังไม่เชื่อพระเจ้านะ ก็จะแบบว่า อุ้ยสงสารน้อง ตายแล้วไม่ได้รับความยุติธรรม อย่างงุ้นอย่างงี้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเรามุมมองในพระเจ้านะคะ ตอนนี้ถึงจะยังไม่ได้รับ แต่มันมีวันเวลาพระเจ้าไม่ลืมค่ะ พระเจ้าจะเอาคนที่ผิด ที่ทำกับใครแล้วแต่ ไม่ใช่แก่กับน้องแตงโมกับใครแล้วแต่ มีวิธีลงโทษอยู่ของพระเจ้าอยู่แล้ว อย่างสาสมด้วยนะคะ ไม่เอนเอียงและเที่ยงตรง แต่ว่า จะให้เวลาและโอกาสนะคะ ส่วนตัวแล้วในมุมมองหลายๆคนมาเม้นแบบเม้นบอกว่าสงสารน้องไม่ได้รับความยุติธรรม บนโลกใบนี้ดูเป็นแบบนั้นค่ะ คนบางคนทำดี แต่กลับไม่ได้รับความยุติธรรม บนโลกใบนี้ แต่ถ้าเรามีความเชื่อในพระเจ้า แซ่บ ถ้าถามส่วนตัวในมุมมองนะคะ น้องก็ได้รับใช้พระเจ้าแบบ สมดังน้องตั้งใจแล้วอะ คือแบบว่า น้องได้ประกาศเรื่องพระเจ้าให้ทุกคนทั่วโลกได้รู้ ได้ใช้ตัวเอง พูดเรื่องพระเจ้า ยกย่องพระเจ้า แล้วก็รักพระเจ้า โดยที่ไม่อายใคร ไม่เกรงกลัวต่อใคร มนุษย์ ออกสื่อก็พูดอะไรประมาณนี้ อันนี้คือแบบไม่ต้องทำทุกคนนะ แต่แต่ละคนจะมีภาระใจ เพื่อนๆทุกคน หลายๆคนได้รู้จักพระเจ้า การจากไปของน้อง น้องก็ได้เก็บเกี่ยว เพราะว่าการจากไปของน้องทำให้คนยิ่งรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เก็บเกี่ยวก็คือได้ช่วยให้คนมาเชื่อในพระเจ้านะคะ แล้วก็สิ่งที่น้องได้ทำก็คือแม่ของน้องก็ได้รับความรอด ส่วนตัวจะมองว่าเหมือนแบบว่าภารกิจของน้องได้แบบสิ้นสุดลงบนโลกใบนี้แล้ว ประมาณว่าไม่สูญเปล่าอะไรประมาณนี้ถ้ามองในฝ่ายมนุษย์เราก็แบบเอ้ยเสียดายกำลังมีความสุข ถ้าเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าก็จะแบบอย่างที่น้องพูดน่ะ ไม่รู้จะไปวันไหน ไม่รู้จะมีใครปองร้ายไหม แต่ที่อยู่ก็ขอให้ได้ประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้า แล้วก็ให้คนรู้จักพระเจ้า แล้วก็นำความรอดให้มาสู่ผู้คนมากมาย คือ เหมือนแบบตัวเขาอะรู้ดีนะคะว่าคือเหมือนตัวเขายังไงละกิเลสได้แล้วแล้วก็ ละภาระหนี้สินก็คือแบบสำแดงในแบบเคลียร์ใจตัวเองได้บางทีเรายังมีแบบ มีความอยากมีตัณหามีอะไรมีแบบ ไม่มีปัญหามีอะไรแบบต้องการอยู่แบบว่าอยากมั่งคั่งอยากรวยอะไรนี่มันเป็นความอยากที่แบบว่าถ้าเกิดเสียไปแล้วยังไม่ได้รู้จักพระเจ้ามันก็เป็นความบาปติดตัวนะคะแต่ส่วนตัวของน้อง น้องได้เคลียร์ใจตัวเองได้ให้อภัยคนที่เคยทำให้น้องเจ็บปวด ให้อภัยกับคนที่เคยรักกันหรือให้อภัยกับหลายๆอย่างเพื่อนหรือแม้แต่ แสดงความรับผิดชอบที่จะแบบว่า ชำระหนี้สินที่ให้ที่แบบ ทำไว้ให้ใครเหมือนแบบว่าทำให้ใครค้างคาใจอยู่ก็เคลียร์หมดแล้วนะคะแล้วก็ แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบว่าเอ้ย เหมือนรู้ตัวว่าจะไปแต่ไม่ใช่มันเป็นแบบเหมือนประมาณว่าเราแบบ เราละ แล้วทำละแล้วก็มีใจที่บริสุทธิ์เมื่อพระเจ้ารับไปจิตวิญญาณเราก็จะไปอยู่กับพระเจ้านะคะประมาณว่าเราเชื่อในพระเจ้าแล้วก็ ละแบบละ เขาเรียกอะไรอะ ละความกังวลใจละความอยากได้ความโลภความโกรธความหลงอะไรเนี่ยคือเหมือนน้องแบบ เคลียร์แล้วนะคะกับตัวเอง แล้วถามว่า กายแบบนี้ เชื่อว่ามันพระเจ้ามีเหตุผลนะคะที่ให้เกิดขึ้นทุกอย่างถ้าพระเจ้าไม่ให้เกิดขึ้นก็คือไม่เสียก็ต้องมีทางรอด ส่วนตัวจะมองมุมมองแบบว่าน้องได้แบบทิ้งทุกคนไปแล้วก็ ทิ้งทุกคนไว้ที่น้องรักเอาไว้แล้วก็ อย่างคุณแม่น้องก็ได้ให้ความรักก่อนจากไปคือแบบได้อภัยตัวเองแล้วก็อภัยแม่แล้วก็ได้ทำแบบคือเคลียร์ตัวเองให้บริสุทธิ์แล้วก็แบบว่าส่วนแม่ก็ได้รับความรอดแล้วเพราะแม่เชื่อในพระเจ้าแต่ว่าจะเต็มที่ไหมอันนี้ก็แม่ก็ส่วนตัวแม่นะคะคือแม่ต้องไปคุยกับพระเจ้าแต่ละคนต้องมีแบบ แต่ละคนต้องแบบ พระเจ้าเหมือนประมาณว่าพุทธจะบอกว่าทำบุญแบ่งกันแต่ไม่ใช่นั่นพระเจ้าคือแบบแต่ละคนก็ มีหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองนะคะแล้วก็ได้ ผลก็จะได้กับตัวเราเองไม่ได้ให้ใครนะคะอย่างที่น้องอ่ะ ก็ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำก็คือได้รับความให้คนได้รับความรอดให้คนได้รู้จักพระเจ้าแล้วก็ได้เคลียร์ปัญหาได้เคลียร์หนี้สินได้เคลียร์อะไรเคลียร์จนตัวเองบริสุทธิ์แล้วใจอ่ะบริสุทธิ์แล้วอาจจะบางทีถึงจะหนี้สินจะยังค้างอยู่บ้างอะไรบ้าง แต่พระเจ้าจะเป็นคนจัดเตรียมให้คนนั้นแต่ในใจของตัวน้องอ่ะพระเจ้ารู้ว่าน้องกำลังอยากจะชดใช้แบบ น้องไม่ได้คิดจะหนีหนี้หรือว่าทำร้ายใครประมาณนี้นะคะแต่ว่า ส่วนเรื่องลูกเลี้ยงก็น้องก็ได้แบบประมาณแบบว่าได้ดูแลครบแล้วอ่ะลูกเลี้ยงน้องก็ได้ทิ้งแบบประกันเอาไว้ให้คือแบบให้คนที่เขารักแล้วอ่ะเขาให้คนที่รักเขารักอ่ะ ส่วนแฟนก็แฟนในปัจจุบันก็เขาก็ให้โอกาสนะคะประมาณว่ามีชื่อเสียงถ้ารีบคว้า ก็มีรายได้เข้ามาประมาณนี้ แล้วก็ส่วนเรื่องอะไรหลายๆคนอะไรเงี้ย ส่วนแฟนคลับก็ยังได้ผลพลอยได้อีกนะ คือแบบว่าทำ YouTube หรือว่าทำอะไรก็ยังได้รายได้เข้ามา คือแบบเหมือนน้องเป็นพระพรให้กับทุกคน ให้กับคนที่น้องรักแล้วรักน้อง แล้วก็คนที่แบบอยากรู้จักพระเจ้า คือเหมือนเป็นคือจากไปโดยที่แบบทิ้งความรักเอาไว้อย่างเพื่อนเขาอะที่สมมตินะคะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ สมมติเพื่อนเขาอะนะน้องก็ได้ให้ด้วยความรัก คือถึงแม้ตัวเองจะต้องเสียไปเพราะว่าคนนี้ทำร้ายสมมตินะสมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงนะคนนี้ทำร้ายน้องจริงอะแต่ว่าน้องก็ได้ให้คือใจน้องบริสุทธิ์อะได้ให้อย่างบริสุทธิ์แต่คนกระทำอะต้องเป็นผู้ไปรับการกระทำตัวเองต่อไป สมมุติว่าตอนนี้เขายังไม่กลับตัวกลับใจแล้วเขาก็ไปรับผลแห่งการกระทำพระเจ้าจะตัดสินเขาเองนะคะ เพราะว่าเขาก็เป็นลูกพระเจ้าแต่ในเมื่อเขาเลือกทางผิดแล้วเขาไม่กลับใจ พระเจ้าก็จะไปจัดการกับชีวิตของเขาเองไปลงโทษของพระเจ้ามีวิธีนะคะ แต่น้องก็ส่วนในมุมมองของน้องน้องก็ได้ให้ด้วยความรัก ถึงแม้เสียไปแล้วก็ให้ด้วยความรักไม่ได้แบบว่าแอบแฝงอะไร ถึงแม้จะต้องเสียจากการกระทำของคนนี้สมมตินะคะ มันเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย แต่ว่าเพื่อนคนนั้นก็จะต้องไปรับคำพิพากษาจากพระเจ้าอีกที ถ้าไม่รีบกลับตัวกลับใจนะคะ ถึงแม้จะกลับใจแต่ว่าก็ต้องได้รับผลกระทบจากการกระทำอาจจะติดคุกหรือว่าอะไรหรือว่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่า ก็เป็นวันเวลานะคะ ส่วนคุณแม่น่ะ น้องก็ได้ให้ความรอดแล้ว แล้วเรื่องที่เหลือเรื่องเงินน่ะ น้องจะเลือกเอาแม่เขาจะเลือกเอาแบบว่า จะเอาความยุติธรรมให้ลูกจะสู้โดยถึงที่สุดหรือไม่ อันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของคุณแม่น้องก็แบบเหมือนน้องแบบ มันไม่เกี่ยวกับน้องแล้ว มันไม่มีผลต่อชีวิตของน้องแล้ว น้องก็ได้ไปอยู่กับพระเจ้าได้บริสุทธิ์ได้สมบูรณ์กับพระเจ้าแล้วนะคะ แต่ทีนี้เหลือแต่คุณแม่ก็จะอยู่ที่เขาจะพิแบบว่าจะเลือกทางไหนเขาอยากจะเลือกเพื่อลูกเขาก็จะสู้เพื่อลูกแต่เขาเลือกเงินเขาก็ไปทางนั้น มันก็ จะได้รับผลจากการกระทำเหมือนกันนะคะแต่ละคน ส่วนเรื่องผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหาหรือว่าอะไรเขาก็จะได้รับผลของเขาอาจจะไม่ใช่วันเวลานี้แต่มันจะมาถึงนะคะ
You guys, it's
แต่ช่วงนี้มันก็อาจจะแบบทุกคนที่มีสิทธิ์ร่วมโกหกอะไรอาจจะคึกคะนองอยู่กับความมั่งคั่ง ชื่อเสียงอะไรงี้แต่สักวันเมื่อถึงเวลาพระเจ้า เอาคืนหมดค่ะทุกคนไม่มีใครหลีกหนีได้แม้แต่เราเราก็ทุกคนนะคะ ในการกระทำของเรา แต่ส่วนตัวสำหรับมนุษย์สำหรับชาวโลกตาดำๆอย่างเราอะ ที่แบบว่าคนแบบ ไม่ค่อยมีฐานะเท่าไหร่อะพระเจ้าก็สอนนะคะ สอนให้เรามองมีเปลี่ยนมุมมองตัวเองโดยการที่จะไม่มองแค่คนที่แบบมียศมี มียศมีเงินหรูหราอะไรอย่างนี้คือไม่ให้เราเน้นสิ่งนั้นแล้วก็วิ่งตามเขาจนเราแบบว่าถูกรังแกนะคะแต่พระเจ้าให้สติเตือนเราแบบว่าถึงแม้ตอนนี้เราไม่มั่งมีกับเขาแต่เราก็ยังเลือกที่จะมั่งมีในด้านจิตใจได้มีคนมีน้ำใจคือแบบให้เมื่อไหร่ก็ไม่ยอมหมดแล้วก็เป็นการมั่งมีที่แบบไม่มีวันหมดแล้วก็เป็นการความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะมากกว่าเงินทองคือพระเจ้าก็เตือนเรานะคะแบบว่าเหมือนประมาณว่าเราเห็นคนมั่งคั่งคนรวยมียศเราก็ไม่ต้องไปแบบ ไปหวือหวาอะไรกับเขาเราก็โอเคไม่ได้เกลียดไม่ได้ไปแกล้งเขาแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปวิ่งตามเขาจนตัวเรานั้นก็เหมือนเป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบเขาก็ไม่มาดูแคลนเราอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดคนไหนที่แบบรวยๆมากแต่ว่าเขาใจดำกับเราเราก็ไม่ต้องไปยอมให้เขาข่มเหงเราเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราแบบ เลือกอยู่ให้ได้อยู่กับคนที่แบบอยู่กับคนหรือกับสังคมที่ ศีลเสมอกันอะไรอย่างนี้จะดีกว่าเราต้องไปอยู่กับ คนที่แบบ
I can get it jetzt.
ไม่ได้หวังดีกับเราแล้วหวังร้ายกับเราแล้วก็หวังที่จะแบบ เหมือนน้องอ่ะก็ไปอยู่กับเพื่อนที่ถ้าเป็นคนกลุ่มนี้อาจจะไปอยู่กับเพื่อนที่ นั่นแหละมันก็เป็นบทสอนนะคะบทสอนมันก็จะเกิดตามการกระทำนะคะ แต่ว่าพระเจ้าก็ไม่ได้กล่าวโทษเพราะว่ามันเป็นวันเวลาของพระเจ้าถ้าพระเจ้าไม่ให้เกิดมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่ามันก็เป็นแบบ เหมือนบทสอนนะคะชีวิตแต่ละคนมันก็จะสอนกันและกันถ้าเรามองเห็นทะลุเราก็เลือกที่จะไม่ทำสิ่งนั้นเราก็ไม่ได้พลาดนะคะเราก็จะได้เดินก้าวต่อไป แล้วก็ที่สำคัญ การแบบว่า เลือกคบเพื่อนก็สำคัญแล้วก็เลือก อยู่กับคนที่เรารัก ใช้เวลาคือแบบเราไม่รู้ว่าวันไหนจะเป็นวันของเราเราก็ ใช้เวลาให้ดีที่สุดกับคนที่เรารักนะคะแคร์คนที่เรารักรักเรานะคะ แค่นี้แหละพระเจ้าแค่นี้แหละพี่ๆน้องๆเพื่อนๆในมุมมองนะคะ ในมุมมองที่อยากจะแบ่งปันไปแหละบ๊ายบายหาอะไรอร่อยๆกินนะคะสวัสดีค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ